วันนี้นะครับมีเรื่องสั้นๆนะครับที่ดีใจแล้วกันนะครับ ก็ค่าย วินแมนนะครับ ก็ งานเด้งมาแล้วนะครับ เด้งมาให้หนึ่งเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าแอป แล้วก็ไม่ได้กดรับงาน แต่ว่าเด้งแจ้งเตือนนะครับ ว่าคุณได้รับงานนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย น้ำตาจะไหลนะครับ แล้วเด้งตอนที่เราหลับอยู่นะครับ รู้สึกว่าไม่ได้เข้าแอปนานมากเลย เขาก็เด้งมาให้ แล้วเราก็ไม่ได้รับหรอก ซึ่งเป็นงานเด้งในรอบ หนึ่ง สอง สาม เกือบสามเดือนนะครับ ตั้งแต่แอปเขาเปิดตัวมา โอ้โห ใครวิ่งวินแมนแล้วนะครับ หรือว่าวิ่งฟู้ดวิน หรือว่า Foodpaying อะไรนะครับ หลายหลากหลายหลากหลายชื่อเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในต่างจังหวัดเนี่ย ได้กี่งานกันบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวมาเนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ โซนโดยเฉพาะโซนพื้นที่กรุงเทพเนี่ย ใน ใน ในชั้นในเนี่ย กรุงเทพชั้นในเนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยวิ่งฟู้ดวินเนี่ยของเขาเนี่ยไปกี่งานกันแล้วนะครับ ใครได้เยอะสุดเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งจะขึ้น top comment ไว้ให้เลย ถ้าเกิดมันขึ้นได้นะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนที่หนึ่งไปวิ่งเนี่ย ไม่มีสักงานเด้งมาเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าค่ายของเขาเนี่ย มันเหมือนจะไม่ใช่ค่าย Delivery จริงๆ นั่นเองนะครับผมก็ลองไปดูแล้วก็ลองไปศึกษาในค่ายของเขาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ช่วงเปิดตัวช่วงอะไรเนี่ย ดูดีมากเลยนะครับ แต่ว่าอย่างนั้นคือภาพมันเอาไปสามารถเอาไปทำหลายๆอย่างได้นะครับ ไปทำการตลาดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ เพื่อนๆในรอบสามเดือนนี้ได้รับงานของ Food Win Winman เนี่ยไปได้รับกี่งานนะครับ หนึ่งก็รู้สึกว่าอ่ะเอามาแชร์ให้ให้ฟังแล้วกัน เฮ้ย เอ้ย มันเด้งว่ะ แต่ว่าเด้งตอนที่เราไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับ